มาดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมจำกันได้มีเหตุการณ์พลุตะไลจากงานศพเนี่ยนะคะ มันพุ่งมาแล้วก็ไปตกใส่เด็กหญิงคนหนึ่งได้รับบาดเจ็บสาหัส รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะคะ เด็กคนนั้นก็คือน้องมิ้นท์ณัฐชา สวัสดี อายุ สิบ ปี เป็นนักเรียนชั้นม สาม เนี่ยค่ะ ถ้าคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นี้แล้วจำได้ น้องเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วรักษาตัวอยู่นะคะ ซึ่งล่าสุด น้องมิ้นท์เสียชีวิตแล้วเมื่อคืนนี้นะคะนายนิรุตสวัสดีและนางพัชรีช่วงจะโป๊ะ ซึ่งเป็นพ่อและแม่ของน้องมิ้นรวมถึงญาติญาติวันนี้ก็เดินทางมารับศพของน้องที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา เพื่อนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิด ก็ไม่ต้องพูดถึงละค่ะบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า พ่อแม่ของน้องมิ้นเนี่ยนำตุ๊กตาหมีตัวโปรดมาให้กับน้องมิ้นด้วยนะคะ ถือว่าสร้างความสูญเสียให้กับครอบครัวเป็นอย่างมาก เพราะน้องมิ้นเป็นลูกสาวคนเดียวค่ะและทางครอบครัวก็บอกว่าขอให้เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นอุทาหรณ์สำหรับใครก็ตามที่จะจุดบั้งไฟ หรือพลุตะไลในงานพิธีต่างๆ ขออย่าประมาทนะคะ เพราะว่าอยากจะให้การเสียชีวิตของน้องมิ้นเป็นความสูญเสียครั้งสุดท้าย วันนี้จะนำศพของน้องมิ้นไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดหน้าพระธาตุอำเภอตะคุอำเภอปักธงชัยค่ะ
ตอนที่เสียนี่ ทุ่ม ทุ่มสี่สิบห้า
แล้วเราจะรับศพน้องไปบำเพ็ญกุศลที่วัดไหนคะนี่
ก็เป็นเป็นวัดที่บ้านแหละครับวัดนาพระธาตุ
ขอให้น้องหลับให้สบายไม่ต้องห่วงพ่อกับแม่ตายาย เดี๋ยวแม่จะดูแลเอง
ตุ๊กตาตัวโปรดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราก็จะเก็บเอาไว้
ก็ คงจะให้น้องเข้าไปด้วยอะค่ะ ตอนวันฌาปนกิจ
นี่ค่ะ เป็นความสูญเสียที่น้องนั้นไม่รู้อิโหนอิเหน่เลยนะคะ เดินผ่านไปเฉยๆ เป็นความประมาทอย่างแท้จริง ซึ่งการดำเนินคดีเนี่ยนะคะ พนักงานสอบสวนก็เตรียมเปลี่ยนข้อหานะคะ กับผู้ที่จุดพลุตะไล จากเดิมข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส ก็จะเป็นข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิตค่ะ